ต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องของความสวยความงามนั้นเป็นอะไรที่เราหลายคนครับให้ความสนใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับต้องสวยไว้ก่อนจริงหรือไม่ครับแต่บางทีผู้ชายสมัยนี้เองก็สวยกว่าผู้หญิงก็มีเหมือนกันนะฮะบางคนก็อาจจะแต่งคอสเพลย์มาคืองานดีเข้าไปอีกอย่างไรก็ตามครับเชื่อหรือไม่ว่าในอดีตนั้นความสวยความงามนั้นน่ะมีความแปลกประหลาดจนเราอาจต้องแปลกใจเลยก็ว่าได้อย่างไรก็ตามครับเรื่องราววันนี้ขอพูดถึงเรื่องของความสวยความงามที่มีความแปลกๆแฟชั่นแปลกๆพิสดารและก็พิลึกกึกกืออย่างมากว่าแต่เรื่องราววันนี้จะมีอะไรบ้างก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปนั่งดูกันได้เลยครับหนึ่งครับแซงก็เป็นถุงน่องย้อนกลับไปในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก นะครับผู้หญิงสมัยนั้นเนี่ยมีความชื่นชอบในการใส่ถุงน่องและถุงเท้าเป็นอย่างมากใครก็ตามครับที่มีถุงน่องใส่หรือว่ามีถุงเท้าใส่แสดงว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะมีชนชั้นมีราศีเป็นคนที่มีความเป็น high class แล้วก็แบบมีความเป็นฮิปสเตอร์อะไรประมาณนี้แต่ทว่าสมัยนั้นครับการหาซื้อถุงน่องรองเท้าเป็นอะไรที่หาได้ยากมากๆจึงมีหลายคนครับไปสักที่บริเวณขาให้ความรู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังใส่ถุงเท้าหรือว่าถุงน่องอยู่ความจริงคือไม่ได้ใส่นะครับเพียงแค่ว่าสักลงบนเนื้อของตัวเองนั่นแหละสองครับใส่หน้ากากหากเราครับย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เทรนด์สมัยนั้นมีความแปลกประหลาดมากเลยก็ว่าได้นะครับเพราะผู้หญิงทุกคนครับที่ลงไปว่ายน้ำจะต้องสวมหมวกว่ายน้ำทุกคนและหมวกที่ว่านี้ไม่ใช่หมวกที่ใส่เฉพาะคลุมผมอย่างเดียวจะต้องเป็นหมวกที่คลุมทั้งหน้ามีแค่ตากับปากที่ออกมาได้เท่านั้นเหตุผลที่เป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าหลายคนครับมีความเชื่อว่ามันคือดีดูสวยดูงามและดูแพงก็ไม่รู้ว่าจะมีใครหัวเราะหรือเปล่านะครับจากคลิปอันนี้สามครับประกวดนางงามรูปแบบพิเศษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก นะครับมีการประกวดนางงามที่ไม่ได้ดูนางงามครับจากภาพนี้เป็นการประกวดนางงามโดยการตัดสินผ่านความสามารถส่วนบุคคลโดยเฉพาะเรื่องของการตอบคำถามเรื่องการแต่งกายลักษณะของบุคลิกท่าทางการเดินและการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าครับเรื่องความสวยนั้นไม่มีและเพื่อป้องกันกรรมการจะลำเอียงหรือว่าเห็นใบหน้าก็ต้องทำการสวมหมวกปิดบังใบหน้าเอาไว้ครับจะได้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกและประหลาดอย่างมากเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเป็นการประกวดนางงามโดยที่ไม่ดูความสวยความงามของนางงามเลยคุณผู้ชมนะครับคิดว่าเป็นอย่างไรกับการประกวดนางงามโดยที่เราไม่ได้มองความสวยของนางงามเลยดูแต่เพียงความสามารถและ skill การตอบคำถามเท่านั้น สี่ ที่เปลี่ยนเสื้อผ้าแบบพกพาท่านผู้ชมครับหากเราต้องการทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าส่วนใหญ่แล้วเราก็มักจะไปที่ห้องน้ำไปที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือห้องลองเสื้อผ้าถูกต้องไหมฮะแต่ว่าในอดีตครับเมื่อประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด มีการจัดจำหน่ายและวางขายที่เปลี่ยนเสื้อผ้าแบบสาธารณะโดยที่คุณก็สามารถพกพามันไปได้ทุกที่เลยอยากเปลี่ยนตรงไหนก็เปลี่ยนได้โดยทำการสวมเข้าไปที่หัวของคุณครับแล้วก็ทำการปล่อยผ้าม่านลงมาให้มันปิดบังที่ตัวคุณจากนั้นคุณสามารถทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกที่ทุกแห่งตามใจคุณตามที่คุณต้องการได้เลยฮะอย่างเช่นสองคนนี้ครับในภาพนี้เลยชีครับเลือกที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าบริเวณริมชายหาดซึ่งบอกเลยนะฮะว่ามีหลายคนนั้นจับจ้องและมองเธอเป็นอย่างมากและต้องบอกกันนะครับว่าในอดีตนั้นใครก็ตามที่มี ที่เปลี่ยนสภาพแบบนี้เนี่ยแสดงว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะและมีตังค์เช่นกันนะครับเพราะว่ามันหาซื้อได้ยากมากๆเลยก็ว่าได้นะฮะห้าฮะการยืดผมในอดีตที่แตกต่างกับปัจจุบันนี้อย่างมากท่านผู้ชมฮะต้องบอกเลยว่าในอดีตนั้นน่ะในปัจจุบันนี้นะฮะเรามีเครื่องรีดผมหรือว่าที่หนีบผมใช่ไหมฮะราคาที่คือถูกมากนี่ก็ตามครับเชื่อหรือไม่ว่าในอดีตนั้นน่ะเขาไม่มีที่หนีบผมแต่เขาใช้เป็นเตารีดนี่แหละฮะในการทำผมให้มันยืดตรงและให้ความสวยสมัยก่อนนะครับต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีและดูแพงมากเพราะคุณสามารถใช้เตารีดหนึ่งตัวครับในการเปิดเป็นร้านซักรีดก็ได้หรือว่าจะเปิดเป็นร้านทำผมก็ได้ two in one ในร้านเดียวกันบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งและดีมากเลยก็ว่าได้นะฮะหกครับเครื่องทำสปารูปแบบพิเศษจากภาพนี้นะครับเป็นการทำสปาแบบปกติมากในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ครับทุกร้านจะต้องมีไอ้เครื่องนี้มันไม่ใช่มีการผ่าตัดไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายแต่อย่างใดนะครับมันคือเครื่องเครื่องหนึ่งที่เอาไว้ปิดตาเอาไว้ปิดปากเพื่อความสะดวกในการทำสปาหน้าการนวดหน้าการลงครีมลงเซรั่มและการมาร์กหน้าฮะและจากภาพนี้เองนะครับก็เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งครับที่กำลังนอนอยู่บนเตียงแล้วก็ทำสปาหน้าอยู่โดยที่เธอกำลังหลับอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าภาพนี้บอกเลยว่ามีความน่ากลัวซ่อนอยู่เหมือนกันแต่ความจริงแล้วมันไม่มีอะไรเลยก็แค่คนทำสปาปกตินี่เองแหละครับเจ็ดครับเข้าคอร์สลดน้ำหนักปัจจุบันนี้นะครับหากเราต้องการลดน้ำหนักเนี่ยเราก็ไม่ยากอะไรมากไปเข้าคอร์สตามฟิตเนสยิมใช่ไหมหรือว่าลดอาหารควบคุมอาหารแค่นี้ก็คือดีแล้วถูกต้องไหมครับในอดีตครับประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยมีคอร์สลดน้ำหนักแบบแปลกๆซ่อนอยู่นั่นคือใช้พยาธิตัวตืดในการควบคุมอาหารวิธีการไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับแต่โคตรอันตรายเลยนั่นคือให้เราครับรับประทานพยาธิเข้าไปเยอะๆเพื่อที่จะให้มันครับไปช่วยกินอาหารเขามีความเชื่อว่าหากเราครับรับประทานพยาธิเข้าไปเยอะๆเนี่ยพยาธิจะไปแย่งอาหารในตัวเราทำให้มันถูกดูดซึมเข้าไปในร่างกายค่อนข้างน้อยแต่ว่าวิธีนี้น่าจะไม่ดีมากเลยล่ะครับเพราะว่าหากรับประทานเข้าไปเยอะๆเนี่ยพยาธิครับอาจจะแทรกซึมตามร่างกายต่างๆหรือว่าเข้าไปที่สมองและตามมาด้วยโรคต่างๆอีกเพียบเลยล่ะครับดังนั้นใครคิดที่จะลองเนี่ยไม่ควรอย่างยิ่งเลยก็ว่าได้นะจ๊ะแปดเครื่องประคบน้ำแข็งย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับผู้หญิงบางคนมีความเชื่อว่าหากตัวเองหน้าบวมบวมน้ำบวมเค็มอะไรก็แล้วแต่จะต้องใช้น้ำแข็งประคบสมัยก่อนนะครับหากเราถือเอาไว้หรือว่าผ้ามาปิดไว้ผ้าอาจจะแบบร่วงได้หรือแบบน้ำแข็งอาจจะหลุดได้ก็เลยมีคนครับไปสร้างเครื่องเครื่องหนึ่งขึ้นมาเครื่องนั้นก็คือเครื่องประคบน้ำแข็งฮะไม่รู้ว่าคิดหรือว่าออกแบบอีท่าไหนนะครับสุดท้ายแล้วออกมาเป็นดั่งภาพนี้เลยก็ว่าได้นะฮะผู้ชมกล้าใช้ไหมฮะถามจริงเก้าครับที่ป้องกันแดดจากข้อมูลนะครับบอกว่าช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ สมัยนั้นไม่มีครีมกันแดดหรือว่าโลชั่นกันแดดแต่อย่างใดนะครับคนสมัยก่อนเนี่ยด้วยความที่ว่ากลัวผิวตัวเองจะเสียหรือว่าไหม้หรือว่าแพ้ ยู วี ทั้งหลายเนี่ยนะครับก็เลยทำการคิดค้นอุปกรณ์บางอย่างที่เอาไว้กันแดดและคิดไปคิดมาครับได้มาอย่างหนึ่งนั้นเรียกว่าผ้าคลุมกันแดดหรือผ้าที่ว่านี้นะครับจะมีรูปร่างพิเศษก็คือสามารถคลุมตั้งแต่หัวจรดเท้าได้และมีแว่นกันแดดครับติดอยู่ที่บริเวณพระผ้าคลุมนั้นเลยรวมไปถึงครับมีช่องเล็กๆเอาไว้ให้เราสามารถหายใจได้อีกต่างหากบอกเลยว่าสมัยก่อนครับเป็นอะไรที่ฮิตและฮอตมากขายดิบขายดีเป็นอย่างมากเพราะว่ากันแดดได้ดีที่สำคัญครับผมไม่ยุ่งด้วยเรื่องที่สิบครับภาพนี้นะครับเป็นภาพของชาวเวียดนามคนหนึ่งครับที่ถูกถ่ายไว้ในประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เขามีชื่อว่าสาวตั้งเกียเป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นคนที่สวยมากเพราะว่าฟันเนี่ยดำทั้งปากในอดีตนะฮะแถวเอเชียของเรารวมถึงประเทศไทยเนี่ยนิยมมากเกี่ยวกับเรื่องของฟันดำเขาบอกฟันดำครับเป็นคนที่มีเสน่ห์สะอาดน่ารักจิ้มลิ้มเอาง่ายคือดีงานดีมากฉะนั้นเนี่ยเมื่อหลายคนเชื่อว่าฟันดำแล้วสวยจึงมีหลายคนจำนวนมากครับที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ฟันตัวเองนั้นดำฮะยิ่งดำยิ่งดีทุกวันนี้เนี่ยไม่มีแล้วนะครับตรงกันข้ามเลยคือฟันขาวยิ่งขาวยิ่งสะอาดยิ่งดำก็คือยิ่งสกปรกจริงไหมฮะเรื่องที่สิบเอ็ดฮะหน้ากากกันหน้าเหี่ยวย่นอดีตฮะมีคนหลายคนเชื่อกันว่าบางครั้งแล้วการที่หน้าเราเหี่ยวย่นเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่หน้าเราอาจจะปล่อยให้มันหย่อนคล้อยมากเกินไปหน้าก็เลยเหี่ยวตีนกาก็เลยมาจึงมีหลายคนครับเชื่อว่าหากเราผลิตสินค้ามาชิ้นหนึ่งเนี่ยสิ่งนั้นมันอาจจะช่วยในเรื่องของการปรับปรุงหน้าเราให้ไม่เหี่ยวก็ได้ใช่ละฮะเมื่อคิดแบบนี้ปุ๊บก็สร้างออกมาเลยชื่อว่าหน้ากากป้องกันการเหี่ยวย่นเขาเชื่อว่าหากเขาสวมหน้ากากเข้าไปแล้วเนี่ยหน้ากากที่วันนี้นะครับมีความคล้ายๆกับยางฮะใส่ไปแล้วจะคุมทั้งหน้าจะมีความตึงฮะใส่แล้วน่าจะตึงเลยแหละเขาเชื่อว่าหากใส่บ่อยๆเนี่ยน่าจะไม่เหี่ยวน่าจะตึงอ่อนเยาว์ไปหลายสิบปีสามารถลบริ้วรอยลบกระลบรอยตีนกา everything Jingle Bell คือดีทั้งหมดง่ายๆภาพนี้คือคำตอบเลยก็ว่าได้นะฮะอ่ะอีกนิดนึงอันนี้แถมให้นะจ๊ะสิบสองแล้วกันเครื่องเป่าผมท่านผู้ชมฮะปัจจุบันนี้เรามีเครื่องเป่าผมก็คือเป็นไดร์เป่าผมใช่ไหมแบบจับมือเดียวฮะแล้วก็เป่าไปเป่าไปจนกว่าผมจะแห้งหรือบางคนก็คือใช้พัดลมใช่ไหมฮะแต่ว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยไอ้ไดร์เป่าผมเนี่ยเป็นอะไรที่หายากมากแล้วก็ราคาแพงมากที่สำคัญไม่ได้เบามากปัจจุบันนี้เมื่อก่อนฮะเป็นเครื่องใหญ่มากนึกว่าเครื่องดนตรีอ่ะคือมีความใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยใช้ทีนะฮะจะต้องไปนั่งบนเก้าอี้แล้วก็วอร์มเครื่องให้เรียบร้อยเมื่อเครื่องพร้อมแล้วนะฮะถึงจะทำการใช้งานอย่างจริงจังบอกเลยว่าเราเกิดมายุคนี้คือเป็นอะไรที่ดีและสบายมากเพราะว่าไดร์เป่าผมเนี่ยอันนิดเดียวเองในขณะที่อันเมื่อก่อนครับโอ้โหเบอร์เรอร์บาร่าจะไปไหนมาไหนแบกจริงนี่คือหลังแทบหักเลยก็ว่าได้นะฮะดีไม่ดีไม่เป่าดีกว่ายอมเปียกนะครับมันหนักผู้ชมนะครับถ้าในอดีตคุณผู้ชมเกิดตอนนั้นพอดีเนี่ยระหว่างแบกไปเที่ยวด้วยกับเอาไว้บ้านนั่นแหละปล่อยให้เปียกคุณผู้ชมจะเลือกอะไรกันฮะเป็นว่าสิบสองเรื่องวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมชอบเรื่องอะไรฮะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยเอาเป็นว่าตอนแรกต้องการทำสิบอันนั่นแหละแต่ว่าไปไปมาคือมันเพลินไงเอาไปสิบสองแล้วกันนะครับชื่อคลิปเอาไปสิบแต่ความจริงมีสิบสองไม่โกรธกันนะครับและทั้งหมดทั้งมวลนะครับคือเรื่องราวของสิบสองแฟชั่นความสวยความงามของผู้หญิงในอดีตที่มีความแปลกประหลาดเป็นอย่างมากเอาว่าท่านผู้ชมเองเนี่ยเกิดมา ทั้งทีนะฮะเคยเห็นเรื่องราวการเสริมสวยแปลกๆบ้างไหมหรือว่าเคยเจอเทรนด์อะไรแปลกๆบ้างไหมแบบว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงชอบแบบนั้นทำไมเราถึงไม่รู้สึกชอบเลยหรือว่าทำไมเขาแปลกจังถ้าเคยเจอหรือว่าเคยผ่านมาเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับก็คือเป็นการแชร์ประสบการณ์ร่วมกันเนาะอย่างหมอกเนี่ยก็เคยมีเหมือนกันตอนเป็นเด็กนะครับชอบไว้เล็บยาวที่นิ้วก้อยใช่ไหมอ่าหรือบางครั้งเราตัดเล็บเนี่ยก็คือตัดให้บริเวณเล็บมีความเป็นปลายแหลมๆไว้แกล้งเพื่อนอะไรอย่างนี้ท่านผู้ชมเคยเล่นอย่างนี้หรือเปล่าสนุกนะบอกเลยหากคุณชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมถึงกดกระดิ่งให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ